ไม่กลัวเลยค่ะไม่กลัว
ดู โอ้ดูนี่ขึ้นมาตักเลย ต้องอุ้มมาต่อตัวกันเลยนะโอ้โหดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นโอ้โหดูลิ้น
เอาตรงเลย
น้องฟัดโอ้โห
นี่นะคะคุณแม่ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสนะคะ มาที่สวนอูฐคาเมลที่ชะอำนั่นเอ
เย
ง้ เราจะไปดูอะไรกันบ้างนะคะ เยอะแยะมากเลยข้างในนะคะ โอ้มีม้าหมุนเลยนะคะ พี่เราทางนี้เราก็เจอม้าหมุนเลยนะคะ
ใช่
เราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่าจะมีสัตว์ต่างๆหรืออะไรให้น้องซูกัสดูบ้างนะคะเหมือนจะดูขี่อูฐไหมคะ
ขี่อูฐไหมวันนี้เราต้องมาขี่อูฐนะ
เราจะดูขี่ โอเคไป
ไปเลย
ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาแล้วก็เจออูฐเลยนะคะ
เชลสัญลักษณ์อูฐ3ตัว
อูฐสีอะไรบ้างคะลูกซูกัสสีอะไรบ้างคะ
โอ้ยอูฐ4 ตัวนะ
สีฟ้า
โอ
สีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะพี่ๆคุณพ่อ
้ มีตะเกียงวิเศษด้วยนะ โอ้มีอูฐ4ตัวนะน้องสกาดูสิ
มีสีเขียวด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคุณพ่อไปดูกระต่ายกันดีกว่าเนาะ
ใช่ไปตรงนู้นไปดูตรงนู้นนะนี่ดูมีเครื่องเล่นด้วยนะนี่ดู
โอ้เขาได้ฝาเขียวมากเลยนะคะพี่ๆ
เครื่องเล่นเขาก็มีนะใช่เดี๋ยวเราเข้าดูสัตว์กันข้างใน
นี่นะคะ เรามาถึงโซนอูฐแล้วนะคะ แต่โซนอูฐตอนนี้เขาปิดโควิดนะคะ คุณพ่อ เราเห็นแต่พี่อูฐนอนกันอยู่ข้างในนะคะ
ใช่ ไปเราเดินเข้าดูข้างในดีกว่าน้องสกัดเราไปดูอูฐเนอะ
นี่เราไปดูอูฐแค่ตรงนี้ได้นะคะ
เรามาสวนอูฐเราก็ต้องมาดูอูฐก่อนเลย
น้องสุกัสไม่เคยเห็นนะคะพี่ๆนี่คือครั้งแรก
อึบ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  โอ้โหยังไงอูฐ
ดูพี่อูฐสิ
อูฐ
สบายเลยอ่ะ
4 ตัว
นี่ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะให้อูฐนะคะ คุณพ่อเดินมาตรงเนี้ย เพื่อมารับเราขึ้นนะคะ แล้วก็เดินรอบเนี่ยค่ะคุณพ่อ
ใช่ก็จะพาเดินรอบวนตรงกลมนี้นะ
มันจะมีในเมืองข้างในด้วยนะคุณพ่อเนาะเมื่อก่อนนะคะ
แต่ช่วงนี้โควิดไงเขาเลยไม่ให้ขี่อูฐนะ
ใช่เพื่อเป็นการลดการรับโรคระบาดนะคะคุณพ่อ เราก็ให้ดูอย่างเดียวนะใช่ไหมคะ
อูฐ ดูสิอูฐ
โฟกัสอยู่ไหนคุณตาชี้คุณแม่ดูหน่อยอูฐอยู่ไหนคะ อยู่ตรงนั้น
อยากขี่ไหม
อูฐมีกี่ตัวคะ มีกี่ตัวลูก
อยากขี่อูฐโอ้เสียดายจังเลย
อยากขี่ <laughs> เดี๋ยวรอให้โรคระบาดหายก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องสกัดขี่เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนึงโอเคไหมคะ
ดูเรียกบาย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 พี่อูฐก่อนบายบายก่อน
โอเคค่ะ บ๊ายบายพี่อูฐบ๊ายบาย นี่นะคะเราเห็นพี่แกะแล้วค่ะพี่
ใช่เรามาดูแก
อาหาร
โอ้ดูพี่แกนะครับยิ้มฟันเหยินเลยนะดู พี่แกเรายิ้มฟันเหยินเลยนะโอ้
พี่แกะมาต้อนรับน้องซูกัสนะคะเนี่ย่ดูสิ
ใช ดู
แกะอื้อ
อ๋อแกะ แกะกำลังฉี่ลูกไม่ใช่ ดู
พี่เขามาเห็นน้องซูกัสแล้วอึฉี่แตก่เลยค่ะพี่ๆเลยดิ
ใช เขารู้น้องสกัดมาเขาเลยมาเยี่ยมนะโหดูเขาดิเขายาวมากเลยนะดูบิดเป็นเกลียวด้วยนะ
ใช่คุณพ่อ
ดูขนดิ ชอบขนจังเลย
อันนี้เวลาขนยาวเขาก็จะมาถ่ายออกคุณพ่อ
ใช่ดูสิ
จะทำเครื่องนุ่มผมได้นะคะ
โอ้แกะพันธุ์อะไรเนี่ยขนยาวเขายาวมาก
อ๋ออาหารลูก
อาหารไม่มีลูกตอนนี้เขางดให้อาหารอยู่เนาะ
ใช่ค่ะเราค่อยมาเยี่ยม
เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อนะ
โอเคค่ะ
โหในโดมนั้นก็มีนกเป็ดน้ำนะดูเต็มเลยนะดูดิ นกเป็ดเต็มเลยเนี่ย นี่ นี่เป็นนกเป็ดน้ำนะ
ว้าว
ฮะเขาก็เห็นเป็ดไหมลูก
อะไรเนี่ย
เห็นไหม
เป็ดไงลูก
เป็ดกับก้าบไงลูก
เป็ดนอนนี่ลูก เป็ดนอนกลางวัน
เขากำลังอาบน้ำมันอยู่ดู
เราจะมาให้อาหารสัตว์นะคะให้อะไรคุณพ่อ
ปาตากูเปียนมาลานะฮะนี
โอ้โหนี่ไงตัวนี้เอง่นะคะคุณพ่อ
มันคล้ายๆกระต่ายนะแต่หูยาว
นี่
มาดูสิหน้าตามัน
น้องสุกัสมา
อุ้ย สกัดดูสิ มาน้องสกัดมาให้อาหารแล้วนะ
สุกัสเรียก
อาหารของเขาก็คือแครอท
สุกัสเรียกอะลูก
แครอท อ่ะ
เอาเรียกอะไรลูก
มาเร็วกุ๊ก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 
ไม่ใช่ไก่อะคุณพ่อ
โอ้มีอาหารให้กินนะ
กินของน้องสุกัสเลยอะ ทุกคนเมินน้องสุกัสมาเลยคุณพ่อ
โอ้โห ดูมันนอนอยู่ตรงนู้นเป็นดงเลยนะ น้องสกัดเศร้าเลย ดูพี่เขาขี้เกียจกินมาเดี๋ยวพ่อโยนไปให้เดี๋ยวพ่อโยนไปให้นะหนึ่งสองสาม
นี่มาแล้วคุณพ่อมาแล้ว
มาแล้ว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 
สุกัสเร็วนี่ไงสุกัสป้อน
มาแล้วมาแล้วอ่ะเอากัดป้อนเร็ว
อ้าวโหยิ้มหัวเราะหัวเราะนี่นะคะลูกนี่ค่ะลูก
หัวเราะหัวเราะ หัวเราะนะฮะดูพี่ก็กินใหญ่เลยงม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 
นี่ไงลูกนี่ลูกกินอันนี้ก็ได้ค่ะ โอ้โห อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยจังเลย
เหมือนน้องสุกัสอู้มาอีกตัวแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา
มาเลยทางนี้ทางนี้ค่ะ
แล้วมาแล้วดูนะลักษณะของเขา
น้องสุกัสป้อน
ลักษณะของเขาเหมือนกระต่ายนะแต่ว่า
เหมือนกับตุ๊กตาตัวใหญ่นะคุณพ่อโอ้โหคุณพ่อ
ใช่
เขามีความสุขนะคะทางนี้ค่ะลูกทางโน้นทางโน้นทางโน้นโอเค
หัวเราะใหญ่เลยดูโอ้โห คล้ายๆกระต่ายนะแต่สูงตัวใหญ่กว่าสูงกว่านะดู โอ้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 ปล่อยลูกปล่อย
เอายืน
<laughs> มีการชักเขย่อกันนิดหน่อยนะฮะ
กระต่ายกา
โอ้
นี่อันนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ค่ะตัวนี้
เขากินอร่อยจังเลยนะดูสิ
เขากินเร็วมากนะคุณพ่อแผลหิว
เออ
นี่นะคะที่คุณแม่กับน้องสุกัสกำลังจะไปให้อาหารยีราฟนะคะนี่กล้วย่เต็มนะคะเราจะไปเอาไม้เสียบตรงนู้นนะคุณพ่อ
ใช นั่นไงยีราฟเจอแล้ว พูดจะไม่ทันขาดคำดูเดินตัวสูงอยู่นู่นเลยนะ
เดินวนหาอาหารอยู่นะคะคุณพ่อ
โอ้โห สูงมากอ่ะ
นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะพี่ยีราฟรอเลยคุณพ่อใส่หิวจัดนะคะ
โอ้โห รีบมาหาเลยนะโอ้โหน้ำลายเยอะมาเชียว
ดูน้ำลายด้วยคุณพ่อ
<laughs> มาใกล้ๆเร็วลูกนี่แล้ว ยีราฟตัวใหญ่ไหมลูกสูงไหม ยีราฟตัวสูงนะดูสิโอ้ตอนนี้คุณแม่
เราต้องหาแบบไม้ใหญ่นิดนึงคุณพ่อ
ใช่ต้องเอาไม้เสียบนะครับว่าน้องพี่รับตัวสูงมากนะคุณแม่ตัว สูงไม่ถึง อ่ะระวังนะค่อยๆให้ค่อยๆให้ อ่ะ
ถึงไหมลูก เอา
เอาถึงไหมถึงไหม เอา <laughs> เดินไปกล้าหรือเปล่าอ่ะคุณแม่ยื่นเลยคุณแม่ยื่นดีกว่า
แล้วน้องตุ๊กตาตัวไม่ถึงนะคุณพ่อเดี๋ยว
เอา โอเคคุณแม่ยื่นให้ โอ้โหดูลิ้นเขาโอ้โห เอางี้ว่าคุณแม่อุ้มดีกว่าแล้วให้น้องสกัดยื่นเขาอยากป้อนเองนะน้องสกัดจะให้อาหารพี่ยีราฟแบบสูงๆนะครับโอ้โห
โอเค โอเค
ต้องอุ้มแล้วต่อตัวกันเลยนะโอ้โหดูลิ้นดูลิ้นดูลิ้นโอ้โหดูลิ้น
เอาส่งเลย
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งรอกินอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราต้องให้อีกตัวหนึ่งนะให้ตัวนี้เยอะแล้วนะสองตัวแล้วนะมามามาไปตรงนู้นไปตรงนู้น
สุกัสถือ
โอ้
อู้
ว้าว สนุกสนุกสนุกก็ชอบเดี๋ยวดูเราดูใกล้ๆนะครับลายพี่ยีราฟโอ้โห
เอาอีก
ตัวใหญ่แล้วก็สูงมากขาก็ยาวนะ ดูดิโอ
อันนี้กิน้แบบเรียบร้อยมากนะคุณพ่อ
ดูน้ำลายยืดมาก
อันนั้นน้ำลายยืดเลยคุณพ่อ นี่นะคะ คุณแม่พาน้องสุกัสมาดูอูฐใกล้ๆนะคะ เมื่อกี้อยู่ไกลเกินไปคุณพ่อมองไม่เห็น
ใช
เนี่ยบรรยากาศดีมากนะคะ
่
อูฐอยู่ใกล้ภูเขาเลยคุณพ่อธรรมชาติสุดๆฮัลโหล
ว้าวพี่อูฐ ตัวนี้ชื่อโซเฟียนะโอ้โห
ฮัลโหล นี่โซเฟียสวยมากเลยนะคะ คุณพ่อดูสิดูนะคะ
ขนตางอนมากเลยนะเขาคงงงอะมาทำอะไรอะ
ความสวยงาม
มาทำอะไรอะฮะ
อาหาร
อาหาร
สุกัสบอกฮัลโหลฮัลโหล how are you ถามมาเร็วๆอูฐสบายดีเปล่าเร็ว
เออ อาหาร
อาหารน้องสุกัสคิดว่าแบบทุกโซนจะให้อาหารได้หมดเลยค่ะพี่
ใช่นี่พี่อูฐเขาอยู่กันประมาณ4 5 6 7ตัวนะฮะเนี่ยนอนอาบแดดกันอยู่นะ
เราจะไปให้อาหารฟลามิงโก้นะคะพี่
ใช
น้องสุกัสจะจับเองนะคะจับ
่ มาเราเดินเข้าไปหาอาหารน้องฟลามิงโก้กันโอ้โหดูสิเต็มกรงเลยนะโอ้โหพอเรารู้ว่าเขารู้ว่าเราจะมานะมาเต็มเลยนะ
โอ้โห สุกัสเดินเข้าไปก่อนเลย
เขา ค่อยๆเดินเข้าไปนะ นี่เอาไว้ที่คุณแม่แล้วนะเอา
สุกัสเลย
เขา
อย่าทะเลาะกันสิ
ทะเลาะกันนี่ตัวนี้เป็นหัวหน้าปะเนี่ยตัวนี้เป็นหัวหน้าตัวสีชมพู ค่อยๆให้ค่อยๆให้ น้องซัดโอ้โห
นี่นะคะคุณแม่ก็
เดินสนุกสนุกก็ชอบ
นี่นะคะนี่
ครับเนาะ
นี่คุณพ่อจะมีตัวที่แบบไล่อยู่นะคะคุณแม่เอาไปตรงโน้น
ชอบให้อาหารสัตว์น้องโฟกัสนะ ดูกินยังไงอะกินเอาหัวทิ่มลง เดี๋ยวน้องโฟกัสหัวเราะใหญ่ดูดิทุกตัวเป็นสีขาวแล้วก็มีสีชมพูนิดๆแต่ตัวเนี้ย เป็นสี
สีชมพู
แปลกดีจังเลยไม่เหมือนคนอื่นน่าจะเป็นจ่าฝูงจริงอ่ะ
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อยแล้วคุณพ่อ
ทำไมเอาไปวางกับพื้นอะลูก
คือเมื่อยไงคือเมื่อย
นะ
เอาสุกัสถือนี่ค่ะลูกนี่ไงให้เขากิน เดี๋ยวจะไปอาหารไก่ค่ะจะต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะเพื่อความสะอาดนะคะของไก่ด้วยนะ
ใส่เท้าบูทนะใส่เท้าบูทนะ
เอาสุกัสเปลี่ยนเป็นชาวไก่นะคะ
ชาวไร่เป็นแผนฟาร์มเลยนะ
ชาวไก่
ฟาร์มไก่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
คุณแม่
อ้าวมีเก็บไข่ด้วยน้องสกัด เราได้เก็บไข่ด้วยโอ้
เนี่ยคุณพ่อก็จะเป็นฟาร์มไก่ของแท้เลยคุณแม่น้องสกัดเลี้ยงไก่อยู่นะคะเราก็จะเอาเชือกมาผูกตรงนี้นะคะ
ใช่ตอนนี้เราเข้ามา ในฟาร์มไก่แล้วโอ้โหดูนี่เป็นแค่ไก่ไข่แล้วเนี่ย
นี่ เนี่ยคุณพ่อเราจะเอาเชือกไก่มาผูกตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อให้ไก่มากินก่อนนะคะคุณพ่อ
ให้อาหารโอ้โหเขามาเต็มเลยนะดูดิ นี่ ฮะจับไม่ได้ลูกรอดูได้อย่างเดียวนะ
นี่นะคะเขาเห็นแล้วคุณพ่อ
ดูคุณแม่ผูกคุณแม่ผูกกันนี่
โอ้ยอย่าเพิ่งมาค่ะอย่าเพิ่งมา
คุณแม่กำลังผูก
อย่าเพิ่งมานะคะ
เอาข้าวโพดให้อาหารไก่นะ
เดี๋ยวเขามารอกันเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวคุณแม่ต้อง
ไก่น่ารักจังดูหน้าตาสิ
ไก่ติปูติปี
ใช่แบบแต่ละตัวดูขนปุยมากอ่ะดูเหมือนไม่ใช่ไก่ ทั่วไปเลยนะ ดูสิ
เอา
เอ้าเรียบร้อยครับคุณแม่ทำตกครับ
เอาไหมเอา
มาแล้วเอ้ามาแล้วมาแล้วเอ้าคุณแม่ทำตกครับคุณแม่ต้องดึงออกมาแล้ว
ไม่ทันแล้วคุณพ่อ
มาแล้ว ไปภารกิจของเราวันนี้คือเก็บไข่ไข่นะเก็บไข่ไก่นะครับ
เก็บไก่ เก็บไข่ไก่ อยู่ตรงนู้นค่ะคุณพ่อ
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่านะว่าเราไปหาไข่ไก่กันน้องสกัดเร็วเดินเดิน อยู่ตรงไหนไข่ไก่นี่อยู่ตรงนี้ไข่ไก่อยู่ฝ่ามือนี่
ไปตรงนี้ไป
เป็นรังฟักของเขานะ
เจ้าไหนคะลูก
เอาละกัดหยิบออกมา หยิบมา อ๋อ
นี่ใส่ตรงนี้ค่ะ
ใส่ตะกร้านะห้ามแตกนะเขาบอก
เอาโยนเบาๆลูกเบาๆ
ห้ามแตกนะลูก
เอาใส่นี้ด้วยค่ะเบาๆเบาๆเบาๆลูกเบาๆพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะพี่ว่าให้แค่2
ใจเย็นใจเย็นลูก เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
ฟองนะคะพี่
ให้ของฟองนะ
ค่ะ
เราได้สีอะไร
นี่ไง สีขาวแล้วก็สีไข่ไก่คุณพ่อแต่นี่สีมันเป็นคนละสีกันนะคะแต่ก็กินได้เหมือนกันนะคุณพ่อ
ใช่ ใช่ อ่ะไปโอ้ดูสิไข่เต็มเลยทุกช่องเลยนะ
คุณพ่อก็จะมาแบบว่าพอกินเสร็จก็จะมาฟักอะคุณพ่อ
โอ้โห ใช่ไข่ไก่เขาอยากเก็บอ่ะดูตัวนี้กำลังฟักอยู่เนี่ย เขากำลังฟักไข่อยู่เห็นไหมน่ะดูเขากกไข่อยู่นะ ดูเขาห่วงไข่เขามากนะเนี่ยน้องสกัดจะเข้าไปใกล้นะเขาจิกนะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องสกัดขี่เสานะเอาตัวไหนเร็วน้องสกัดเอาตัวนู้นดีกว่านี่ตัวนี้มี
เอาตัวนี้ล่ะ
ตัวเขียวๆตัวเล็กๆเหมือนน้องสกัดเลยเอาขี่แล้ว ขึ้นขี่ขึ้นขี่โอ้โหตีตีตี
ตีก่อนนะคะของจริงหรือเปล่า
เอาขี่ อ้าว
อย่างนั้นนะครับเหยียบค้างไว้นะครับ แล้วก็จับที่แฮนด์
อ้าวน้องสกัดขี่เสาไปแล้วโอ้โห โอ้โห รอพ่อด้วยใจเย็นๆ โอ้ ชอบจริงๆเลยขี่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันดีกว่านะคะพี่
ใช่ภารกิจของเรา
ทานกระต่ายนี่ทานกระต่ายด้วย
คือให้อาหารกระต่ายครับที่สุดท้ายแล้ว
อันนี้กัดเหยียบกัน ทางนี้ลูกเหยียบกันเหยียบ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 แอลกอฮอล์กันลูก
ชอบอ้าวนี่ที่มีกระต่ายด้วยดูสิโอ้โหกระต่ายวิ่งเต็มเลย น้องสกัดชอบเลยสิ จับได้ลูกจับได้อันนี้จับได้ จับได้อ๋อดูสิ ใช่ดีใจใหญ่เลยนะน้องสกัดแบบไปเล่นกระต่ายเนี่ยมาแล้วมาเต็มเลยดูสิ สกัดดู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 จับจับจับดู จับจับว้าว ชอบเลยชอบ
อันนี้สมใจอยากแล้วค่ะพี่
เดี๋ยวเรามาให้อาหารกระต่ายกันน้องสกัด
อ่ะน้องสุกัส นั่งเปล่านั่งเก้าอี้เปล่า
นี่ เราต้องให้แครอทมานั่งเร็วลูกนั่งเร็ว
นั่งลูก นั่งตรงนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว นั่งลงเอามาไต่
โอเค
มาแล้ว
เดี๋ยวคุณพ่อดีใจนะคะสมใจนะคะ
โอ้โห
อันนี้ค่ะลูก
มา
อ้าวโอเค
นั่งป้อน
วู้ฮู้
นั่งป้อนทีละตัว
วู้ฮู้ กระต่ายไหมลูกแครอทป้อน
โอ้โห ดู
ไม่กลัวเลยค่ะไม่กลัว
ดูนี่ขึ้นไปบนตักเลย
ชอบเอาดูกันป้อนเลยป้อนให้ทั่วถึง
โอ้โหดูโอ้โห ดูชอบเลยดินะเดี๋ยวเขามีความสุขมากเลยนะได้ให้อาหารพี่กระต่ายนะอะไรลูกฮะ
อะ ไม่มีอะไรกินหรอก
กินที่น้องซูกัสมันไหม
โอ้โหแย่งเลยนะ
โอ้โหโอ้โหทำ
น้องสกัดป้อนหน่อยลูก
ไม่เอา
ป้อนเนี่ยลูกป้อน
มีหลายตัวจัดนะไม่รู้จะให้ตัวไหนนะดูโอ้โห ไม่ต้องแย่งกันน้องสกัดบอกนะ
การป้อนเนี่ยลูก
นะ พ่อจะป้อนให้ลูก
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวเขาดมอยู่ลูกเขาดมอยู่
ดูเขาจะกินกล้องพ่อนะ เดี๋ยวค่อยๆลูบลูกค่อยๆลูบเบาๆนะเบาๆนะ ลูบเบาๆ
จะมาให้อาหารหนูแฮมสเตอร์นะคะพี่
ใช่
แฮมสเตอร์ที่นี่มีตั้งหลายตัวมาก
นี่แฮมสเตอร์อยู่นี่หนูตะเภาเนี่ยมาดูหนูตะเภา อยากจับมันจับไปได้ลูกมันตัวเล็ก ไปดูหนูตะเภาดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะให้อาหารหนูตะเภานะครับ
โอเคค่ะ
ดูดิพ่อเคยเลี้ยงอะร้องอย่างนี้แหละอีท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 
ไม่จับ
จับไปได้ลูก
นี่ลูกอายื่นให้หนูตะเปากินงำงำ
เอาเลยให้พ่อป้อนพี่หนูตะเภา
อายื่นไปให้พี่งำงำงำอากินเร็วกินน้องสกัดมาแล้วกินเร็ว
หนูตะเภามาเร ว งาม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 โอ้โหดูดิน่ารักจังเลยดูสี
น่ารักมากนะคุณพ่อ
มันมีหลายสีนะ มีบางตัวก็ทรงผมก็จะเท่ๆหน่อย บางตัวก็เป็นเรียบๆนะดูตัวนี้เนี่ยโอ้โหโคตรแนวอ่ะดูทรงผม <laughs> เฟี้ยวมาก
เดี๋ยวเราจะให้อาหารนกนะคะคุณแม่จะเอานี่เทใส่มือน้องสุกัสนะคะคุณพ่ออ้าวไอพี่นกมากินเลย
อ๋อ มา นกนก
อ้าวกินเลย
เอาโอ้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 นกกินไหมนกกินไหม นกกินไหม นี่นกแมงนี้แมงนี้อ่ะ
แม่มือแม่มือ
แม่มือแม่มือนกมองเห็นไหมเนี่ย เหมือนที่นกเขามองไม่เห็นนะตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ได้ต้องมีสักตัวนึงกินอ่ะแม่มือแม่มือ
แม่มือแม่มือ
แม่มือ
เอาพี่นี
สงสัยจะอิ่ม สงสัยจะอิ่มแล้วว้ายอดเลยอ่ะ
อดเลยอ่ะ
นี่น้องสกัดจะจับหนูแฮมสเตอร์นะไหนลองจับสิ ว้ายเอาแกล้งมันทำไม เอาแกล้งหนูเอาแกล้งหนูเบาๆนะลูกเบาๆนะ เบาๆนะลูกเบาๆนะโอ้โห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 ไม่ได้ของเล่นหนูอีก มันไม่ใช่ของเล่นของตัวเองนะ ให้เขาจับเบาๆเบาๆ ว้าวเบาๆเบาๆไปแล้วพี่ก็หนีไปแล้วพี่ก็มุดรูหนีแล้ว
เอาไม่ใช่ของสกัด
เฮ้ยของเล่นหนูเนี่ย โอ้ดูดิ มากันใหญ่แล้วเขาหิวป้อนเขาหน่อยให้เขาหน่อยให้หน่อยดูเขาร้องเขาร้องหิวเขาร้องหิวให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยอ้าวอ้าวอ้าวเอาเร็ว
เขาหิว
พ่อให้พ่อให้
เราแครอทไปให้กระต่ายนะคะพี่
โอเคพอแล้วนะไม่ต้องแย่งกันนะลูกนะ
เอาตรงนู้นด้วยตรงนู้น
เหมือนเขาหิวเหมือนเขาหิวนะ
และก็จบนะคะกับพาคุณแม่พาน้องสุกัสเที่ยวนะคะสวนอูฐคาเมลที่ชะอำนะคะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพกันนะคะพี่ๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องสุกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาไปเลยไปเลย